วันนี้นะครับเราจะมาลองทำ craft beer กันดูนะครับ โดยเราจะใช้วัตถุดิบง่ายๆนะครับ วัตถุดิบหลักของเรานะครับก็จะมี pale ale นะครับ Pale Malt 5 ปอนด์ Pilsner Malt 5 ปอนด์นะครับ Carapils 1 ปอนด์นะครับ น้ำที่ผมใช้นะครับ น้ำทั้งหมด 20 ลิตร 23 ลิตร ผมจะใช้เป็นหลักๆก็คือน้ำแร่มิเนเล่นะครับ เราเริ่มกันนะครับ เอาน้ำมาต้มก่อนเลยครับที่ 15 ลิตรนะครับ น้ำ 15 ลิตร เรามาต้มให้ได้อุณหภูมิ 75 องศาเลยครับ ส่วนแรกนะครับเราแบ่ง 15 ลิตร พอได้อุณหภูมิที่ต้องการนะครับ 75 องศาแล้วนะครับ เราก็ ทำการเตรียมตักน้ำที่เราต้มลงไปนะครับ ลงไป ใส่ถังแมตตันนะครับ ที่เราใช้ผ้าขาวบางกรองอยู่ แล้วก็เทมอลต์ทั้งหมดนะครับ ค่อยๆเทลงไปแล้วก็ค่อยๆคนกันนะครับ อย่าให้เขาติดกันนะครับ แล้วเทเข้าไปแล้วก็คนจนมันได้อุณหภูมิที่ 65 องศานะครับ หรือว่าสูงกว่านิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ก็คนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่ออุณหภูมิเขาเริ่มได้แล้วนะครับ เราก็จะเอาฝามาปิดแล้วก็บ่มมันไว้นะครับ 60 นาทีนะครับ ค่อยๆคนไปนะครับ ให้เขา อุณหภูมิเขาได้ที่ 65 องศานะครับ คนไปคนไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็เริ่มลดลงมาแล้วนะครับ พอมันลดลงมาแล้วเราก็ บ่มเลยนะครับ ทีนี้ก็ปิดฝาแล้วก็ ปล่อยเขาไปเลยนะครับ 60 นาที 45 นาทีนะครับ 45 นาทีเราเอาน้ำมาต้มนะครับ 3 ลิตร ต้มที่อุณหภูมิ 95 องศาเลยนะครับ แล้วก็ เทลงไปนะครับ เพื่อเร่งอุณหภูมิขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ บ่มเข้าไปอีก ให้มันครบ 1 ชั่วโมงนะครับ พอถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ผมยกขึ้นที่สูงนะครับ เพราะ เราจะได้เปิดก๊อกลงมาได้สะดวกนะครับ แล้วผมก็ทำการเปิดเอาน้ำที่อยู่ด้านล่างของเขานะครับ ที่มันตกตะกอนด้านล่างมันจะมี เศษตะกอนของมอลต์อยู่ ทำการเปิดแล้วก็เทกลับนะครับ เทกลับเข้าไปทำอย่างนี้อยู่ประมาณ 4-5 รอบนะครับ เมื่อเราทำครบนะครับ ตามขั้นตอนแล้วนะครับ ก็ เทลง หม้อได้เลยครับผม เราก็จะปล่อยน้ำเวิร์ดลงเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะ เลอะเทอะหน่อยนะครับ จังหวะนี้ต้อง ดูดีๆนะครับ พอน้ำเวิร์ดออกเกือบจะหมดแล้วนะครับ เราก็ยกหม้อขึ้นมาพักไว้นะครับ แล้วก็ต้มน้ำส่วนที่เหลือนะครับ มาแล้วก็ราดล้างเขาลงไป แล้วก็นำส่วนนั้นมาผสมเข้ากับน้ำเวิร์ดที่เราเปิดทิ้งไว้นะครับ ใส่ถัง นำน้ำเวิร์ดทุกอย่างนะครับ เข้ามาเทรวมกันที่ หม้อเรานะครับ แล้วก็เอาไปต้มเลยครับ ส่วนระหว่างที่ต้มนั้นก็นะครับ รอเดือดแล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจเราก่อนนิดนึงนะครับ เราก็จะมาเตรียมฮอปแล้วก็วัตถุดิบนะครับ ตอนนี้ผมใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับ 100 กรัมนะครับ แล้วก็ใช้ฮอป ผมใช้ Hallertau Mittelfruh นะครับ ผมชอบชื่อมันนะครับ ใช้ไป 28 กรัมนะครับ อันนี้คือเราจะใช้ใน นาทีที่ 60 เลยนะครับ เมื่อเริ่มเดือดที่ 100 องศาเนี่ย ครับ น้ำเวิร์ดมันเริ่มเดือดที่ 100 องศาเซลเซียส แล้วผมจะลดไฟลงนะครับ เพื่อคุม อุณหภูมิไว้ ตอนนี้เดือดพล่านมากเลยหม้อ เตาถ่านผมเนี่ยเดือดพล่านเลย ผมต้อง ถอนถ่านออกมานะครับ ถอนถ่านออกมาหน่อยให้เขา สงบสติอารมณ์ลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ เมื่อเริ่มลงฮอปนะครับ เราจะนับเป็นนาทีที่ 60 นะครับ ฮอปตัวแรกของผม ส่วนน้ำของเขานะครับ ผมจะเอาน้ำเขาไปทำการปลุกยีสต์นะครับ อุปกรณ์ในการเตรียมการปลูกยีสต์ของผมนะครับ ผมทุกอย่างนะครับ ตอนหลังจากนี้เราจะใช้น้ำยา Starsan เข้ามามีบทบาททุกตัวนะครับ ผมเอาน้ำ wort ที่เราตักมานะครับ ประมาณ 50 มิลลิลิตรนะครับ เทลงไปใน Element Flush นะครับ <coughs> ขวดรูปชมพู่นะครับ แล้วก็ผมจะเติมน้ำเปล่าลงไปอีกนะครับ เป็นน้ำเปล่าที่ยังไม่กินยังไม่อะไรเลยนะครับเปิดฝาใหม่ๆแล้วก็ เทลงไป เพื่อให้ได้150 มิลลิลิตรนะครับ มันจะได้200 มิลลิลิตรพอดีนะครับแล้วทีนี้ก็นำไปต้มนะครับนำไปต้มให้เดือดนะครับ เมื่อเขาเดือดเราก็พักให้เย็นแล้วก็ผมเอา กระดาษฟอยล์นะครับที่เอาไปล้างผ่านน้ำยา Starsan แล้วนะครับมาครอบไว้ กันมดกันแมลงกัน สิ่งสกปรกต่างๆที่จะตกลงไปนะครับหลังจากนั้นเราเอามาทำให้เขาเย็นลงโดยรวดเร็วเลยนะครับ ผมก็จะเอามาผ่านน้ำสักพักแล้วก็ปล่อยเขาไว้ก่อนให้เขาเย็นในอุณหภูมิห้องก่อนนะครับ นี่ครับหลังจากผมลดถ่านลงแล้วนะครับเนี่ยลดลงแล้วนะครับ เริ่มลงฮอปนะครับก็จะนับเป็นนาทีที่60นะครับ เทลงไปก็เขียวอือเลยนะครับ ผมจะใช้ Mosaic Hop นะครับอยู่ที่16กรัมนะครับเราจะใส่เข้าไปในนาทีที่45นะครับ ก็ชั่งไว้เลยนะครับ ผมก็จะใส่ Whirl flock นะครับลงไปในนาทีที่10นะครับคือ10นาทีสุดท้ายนะครับ จริงๆในถุงเขาบอกว่า5นาทีสุดท้ายก็ได้นะครับแต่ผมใส่ก่อนตัวนี้ ก็ใส่ลงไปเลยครับ1เม็ดนะครับ แล้วจากนั้นนะครับเราก็จะเอา Wort Chiller นะครับ ลงมาต้มเลยนะครับในนาทีที่10ที่เราใส่ Whirl flock ลงไปเมื่อกี้นะครับเราก็เอา Wort Chiller ลงมาต้มเลย ฆ่าเชื้อไปด้วยนะครับ ในนาทีที่5นะครับเราก็จะมาใส่ Au Galaxy นะครับ15 กรัมนะครับ จริงๆก็ประมาณ 14 15 14 กรัมประมาณนี้ครับใส่ Au Galaxy ลงไปนะครับ นาทีสุดท้ายนะครับ เราจะใส่ Mosaic Hop อันนี้เพื่อเอากลิ่นนะครับ ไป44กรัมนะครับ แล้วก็ AU Galaxy นะครับ ใส่เข้าไปอีกนะครับ AU เนี่ยผมใส่ไปอีกประมาณ9 กรัมนะครับ แล้วก็ใส่ซาร์นะครับ ใส่ซาร์ลงไปอีก5 กรัมนะครับ แล้วก็ปึ๊บนะครับ ในนาทีที่0นะครับ เราก็จะใส่ฮอป ที่เราชั่งเมื่อกี้นะครับ ลงไปหมดเลย แล้วก็ยกเขาลงเลยนะครับ ยกเขาลงจากไฟปุ๊บ เราก็จะทำให้เขาเย็น อย่างรวดเร็วเลย โดยการ ต่อน้ำเข้าไปแล้วก็ปล่อยเขาออกนะครับ ซึ่ง ผมมีน้ำแข็งน้อยเกินไปในการทำมันก็เลยค่อนข้างจะช้าหน่อยในตอนเนี้ย นะครับ เขาก็จะลดลงอยู่ แต่ว่า อัตราการลดลงก็ ไม่ค่อยเร็วเท่าที่ควรนะครับ ใช้เวลาพอสมควร ปึ๊บ เมื่อเขาใกล้จะเย็นนะครับ เรามาเตรียม ยีสต์เลยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างหลังจากนี้นะครับ ต้องล้างโดยน้ำยา Starsan นะครับ กรรไกรหรือว่าถุงยีสต์นะครับ ซองยีสต์ ต่างๆนะครับ น้ำ wort นะครับ ที่เรามาต้มมาเตรียมไว้ในขวดลูกชมพู่นะครับ เมื่อมันเย็นแล้วนะครับ ต้องให้เขาเย็นเลยนะครับ ในอุณหภูมิห้อง ผมก็ตัดนะครับ กรรไกรทุกอย่าง น้ำยา Starsan หมดนะครับ แล้วก็ เทเขาลงไปเลยนะครับ ตัดเสร็จ ระวังอย่าให้หกนะฮะ เสียดาย เราจะเขย่าเขาหน่อยก็ได้นะครับ หรือไม่เขย่าก็ได้นะครับ ผมก็ปล่อยเลย ไม่เขย่านะครับ เพราะว่า จริงๆเขาก็สามารถโรยได้เลยโดยตรงนะครับ แต่ว่าเรามาทำอย่างนี้เราจะได้เช็คได้ด้วยว่าซองยีสต์ของเราเสียหรือเปล่าครับ อย่างนี้คือกินดูเดือดมากเลย ฟูขึ้นมาเต็มที่เลยครับ อันนี้ก็คือ ใช้ได้นะครับ พอน้ำ wort ของเราเย็นนะครับ ประมาณ 26-27 องศานะครับของผม ผมก็ ย้ายมาใส่ถังหมักนะครับ แล้วก็เท น้ำยีสต์ของเราลงไปเลยนะฮะ ตรงแล้วก็จริงๆก็เขย่าหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่ามันหนัก <laughs> เขย่ายากนะฮะ สิ่งทุกอย่างนะครับฝาของเขานะครับต้องฉีดน้ำยา Starsan นะครับมือก็ล้างด้วย Starsan นะครับ แต่เผอิญว่าเมื่อผมยกถังหมักเข้ามาตู้เย็นของผมเป็นตู้เย็นขนาดเล็กนะฮะ ใส่ไม่ได้ครับ ก็เลยฉุกละหุกนิดนึงแล้วผมต้องใช้ถังคาร์บอย ถังคาร์บอย 20 ลิตรก็ขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะมันก็เลยดันตู้เย็นหน่อย ผมก็เลยต้อง มัดตราสังเขาอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ อันนี้พอครบ วันหนึ่งนะครับหลังจากที่ เราหมักนะครับแล้วก็ตั้งอุณหภูมิไว้นะครับโดยใช้ตัว CT ตัวนี้นะครับผม ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 17 องศาถึง 21 ซึ่งเรามารู้ทีหลังนะว่ามันสวิงเกินไปผมว่าสวิงเกินไป จริงๆไม่ควร ให้เขาอยู่ประมาณ 2-3 องศาพอนะครับต่างกัน เขาก็จะมี ฟองขึ้นมาเยอะอยู่นะครับแล้วก็ฟองที่เกิดขึ้นลอยขึ้นจากข้างล่างเนี่ย คือยีสต์เขาทำงานค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้เมื่อครบ 5 วันนะครับ ผมย้ายถังดีกว่าผมสงสารตู้เย็น ผมก็ ย้ายถังเป็น second ferment แล้วนะครับ แล้วก็จะทำการ dry hop เลยแล้วกันทีนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นถัง สี่เหลี่ยมแทนนะครับ เรา dry hop ผมก็จะใช้ Mosaic นะครับ รวมกันเลยนะครับจากของที่เหลือของเก่าผม ทั้ง Mosaic ทั้ง Saaz นะครับ แล้วก็ AU Galaxy นะครับรวมใส่เข้าไปในถังเลยนะครับ ตะกอนมันผมไม่เอานะผมก็เอาแต่น้ำนะครับแล้วก็ ใช้ Airlock แบบนี้นะครับเพราะเสียบ Airlock ไม่ได้มันติดนะครับก็ต้องใช้วิธีการเอาสายยางมาจุ่มเอาน้ำยา Starsan อย่างเงี้ยนะครับ ปึ๊บ เนี่ยนะครับก็มาเช็คดูเขาก็มีฟองขึ้นมานะครับ อันนี้คือวันแรกหลังจาก Second Ferment วันแรกนะครับฟองก็เริ่มมานะครับอันนี้ก็จะเป็นวันที่ 4 แล้วจริงๆผมเปิดดูทุกวันนะครับวันที่ 2 จะเยอะมาก ฟองจะขึ้นเยอะนะครับอันนี้วันที่ 4 แล้ว ผม Second Ferment เนี่ยก็ใช้อุณหภูมิเก่านะครับ 17-21 เนี่ยอีก 5 วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมเร่งอุณหภูมิไปที่ 21 องศานะครับ 21 ถึง 24 เนี่ย 3 วันนะครับ แล้วหลังจากเราเร่งอุณหภูมิขึ้นเพื่อให้กลิ่นมันคลีนนะครับ แล้วก็ทำการ cold cast ที่ 3 องศานะครับผม cold cast 3 องศาอยู่ที่ 3 วันนะครับ เมื่อ cold cast เสร็จนะครับ ผมก็ ใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็มาย้ายเขาลงขวดได้แล้วครับ ขวดเกิดพวกนี้ผมล้างด้วยน้ำยา Starsan นะครับ แล้วก็ เขย่าเขย่าด้วยน้ำยาล้างจานก่อน แล้วก็ใช้ Starsan มาล้างอีก 2-3 รอบนะครับ เราจะเอาน้ำตาล Dextrose นะครับ 120 กรัม แล้วก็น้ำเปล่า เพื่อให้ได้น้ำเชื่อมเนี่ยเป็น 250 กรัมนะครับ ผมเอาไปต้มจนเดือดแล้วก็ปล่อยให้เย็นนะครับ แล้วก็มาฉีดลงก้นขวดนะครับ แล้วเราก็ย้ายเข้ามา คือในตอนที่ผมย้ายลงขวดเนี่ย ตอนบรรจุขวดมัน ทุลักทุเลมาก เพราะผมไม่มีอุปกรณ์การถ่ายทำแล้วทำคนเดียว ก็เลยต้องตัดแวบมาเลยนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วนะครับ 14 วันเราก็มาทดสอบนะครับ ผมก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไปเลยนะฮะให้เย็นๆ แล้วก็ ทดสอบเลยนะครับ แค่เสียงก็เพราะแล้วนะครับ เดี๋ยวลองรินดูนะครับ ได้สีที่ค่อนข้างจะตรงกับที่ต้องการนะครับ แล้วก็มีโฟมขึ้นมา พอสมควรครับ แบตแรกในชีวิตนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ผ่านนะผ่าน เดี๋ยวแบตหน้านะครับ เดี๋ยวมาลองกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ ลองไปทำกันดูนะครับ